สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมมิสเตอร์จีทีกันอีกครั้งนะฮะ ก็วันนี้คุณ WatDonTV GAMing จะมาสอนเรื่องการทำยานะครับ ไปพบกับเขาเลยกันเลยดีกว่าครับ ไป
โอเคก็มาอยู่กับผมนะครับ เอ็ม WatDonTV GAMing นะก็อยู่ในแลบของผมนั่นเองนะ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการทำยา อ่า อ่า อะไรวะ แป๊บนึงครับ ยาอะไรวะจำไม่ได้แป๊บนึง น้ำยา ยาเหี้ยอะไรวะ อ่า มันเป็นเป็นยามองมองตอนกลางคืนครับ อ่าช่วย
ไฮวิชั่น
อ่า นั่นนะครับ ช่วย อ่า ช่วยทำเซตให้ผมหน่อยครับ ตอนมืดครับ โอเคครับ ก็มีอยู่ จะมีวัตถุดิบนะก็คือ นี่ครับ อ่านเอาครับ อ่านไม่ออกครับ หุ่น Nether นะครับ แล้วก็ แครอททองคำนั่นเองนะครับ โอเคครับ อย่างแรกก็คือ เอาหุ่น Nether ครับ วางไว้ก่อนนะครับ เมื่อหุ่นเออเสร็จแล้วก็ให้เอาแครอททองคำใส่ไปครับ โอเคนะครับ เมื่ออ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะได้ยามานะครับ ก็จะมาสาธิตกันเวลาทำนั่นเองเอ้ย เวลากินครับ ก็จะมองได้อย่างนี้เลยครับ ตามที่เห็นนะครับ จะมองแบบว่าเหมือนตอนกลางวันนะครับ แต่มีสีฟ้าๆม่วงๆออกหน่อยๆครับก็ถือว่ายานี้ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวตาหน้าจะมาสอนเรื่องทำยาต่อไปก็คือ WatDonLab นั่นเองนะครับ ก็ติดตามชมนะครับ ยาครั้งต่อไปนะครับ ก็ see you again yesterday ครับ
เจอปืนเย
เย้้